สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ HoN นะครับนี่ก็เป็นช่วงที่2ครับ ไอเตอร์พูดอะไรมันก็ได้สัตว์
อะไร
พูดอะไรมันก็ได้
อะไร
แล้วเสียงเหี้ยอะไรตืดๆวะเมื่อกี้มันก็ยังไม่เลิกอัดนี่หว่า กูเลิกกดเลิกอัดเอง
อ๋ออะไรกันแน่มึง เออแหละ
เฮ้ยอันติกูมาแล้วมึง
โอ้ยป้อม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 
ลุยเลยลูกพ่อลุยเลยลุยเลยเฮ้ยป้อมมันจะพังแล้ว เตอร์มายัดป้อมดิ
หมากูเคลียร์แล้ว นี่กูวาร์ปด้วยกูหายตัวด้วย ระดมตีนระดมตีนระดมตีน
ระดมตีครับระดมตีนระดมตีน
ระดมตีนระดมตีน
อันตีอันตี
เฮ้ย
อันตีแตก
เอ้ย
แตก แตกแตก
โอ้ ย เมืองจันทร์แตกแล้ว
กูใช้สารพัดอะ ไอ้ตื้อตื้อตื้อมันไปข้างๆเตอ
รู้แล้วรู้แล้ว
มันกลับแล้วมันกลับแล้วไปดักไปดักไปดัก
พยายามอยู่พยายามอยู่ ทีเนี้ยสายกลางเรามันจะไอ้นี่แล้วนะ
เราจะเคลียร์หมดแล้วสายกลางอะ คุยอันติมันนานเนาะรอ ไอ้เตอเตอเตอ เลี้ยวเลยมึงเลี้ยวเลยมึงเลี้ยวเลย เลือดเหลือเท่าไหร่มึงอะ
แม่งกลางอ่ะ
เลี้ยวดิเลี้ยวเตอเลี้ยว
ไม่เห็นมี
อ้าวเหี้ยเมื่อกี้มันยังตีป้อมเราอยู่เลยหน้ารอยป้อมเราแตกนะ
มาตรงกลางก่อน แล้วเราจะบุกตรงกลางทีเดียวเลย
เก่ง เก่งไปไหน
ฮ่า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 
2 รุม 1นะเว้ยจำไว้ ถ้าเราแพ้คือเสียหน้าอย่างหนัก
เนอะไม่เสียหรอกไปติดค้างเอง
พี่แวนมาสู้กันเปล่า
ข้างหลังกูจะอัพ skill นี้
อันติกูมาโคตรนานอะ
อันติดแป๊บเดียว
เฮ้ยใครมาวะใครมาวะใครมาวะ ไอ้เตอร์มันมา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  ไอ้เตอร์อยู่ไหน กูจะตายแล้วเฮ้ย กูตายแล้ว
เวล11เวล11เอาเวล11ไม่กู
คุยตื้อกูบอกให้บุกไปทางเดียวกู
เอาเวล 11 ไม่กู เอาเวล11มาให้กู
โอ้กูแพ้ จะเวล11แล้วกูยังไม่เวล8เลย
เอาเวล11มาให้กู
<laughs>
เอาเวล11มาให้กู กูตายเลย
เฮ้ยเหี้ยโอ้ยเตอร์วาร์ปอย่างเดียววะไปไหนวะ
นี่กำลังสายกลาง
กำลังไป
เออ กูเห็น
กูรู้มันรู้ทำไมรู้แผนเราหมดอะ มันแม่งฟังอยู่ไอ้สัส ไอ้เตอร์มาช่วยกันช่วยกันมาช่วยกันมาช่วยกัน
กูยังไม่เกิ
มันมาหากูเนี่ย
ด กูยังไม่เกิดเข้าใจกูด้วย
เฮ้ยมัน
อะไร
เฮ้ยมันเฝ้าสายกลางแล้ววะ
กลัวอะไรแล้ว
บุกสายกลางไว้ดิมึงอะไปใส่กลางไปใส่กลาง
แหมกูซื้อของในตำนานก่อน
อุ้ยอย่าเพิ่งซื้อไปใส่กลาง
มันน่าจะเก่งแล้วนะ
ใคร
ตัวกูอะ
ไปใส่กลางไปใส่กลาง
กำลังไป เป็นเหี้ยเป็นสายมึง เอาเวล11มาให้กู เอาเวล11มา ให้กู เอาเวล11มาให้กู เอาเวล11มาให้กู
เห็นมึงกำลังจะตายแม่งห่า
เอาเวล11มาให้กู
พักอยู่นั่นแหละ เฮีย จะตายจะตาย
ตามเวลาเด็กอ่ะ
นี่ท้า
โอ้กูไปแล้วมาสู้เฮียกูจะตายแล้ว
เตอป้อมพังว่ะ
อยู่ไหนนะ ปล่อยแมงอะ
ใส่กลางดิเฮีย
กูจะตายมึงดูเรื่องกูดิ
ไปใส่กลางไปใส่กลาง
เออ
เฮ้ยไม่ต้องกลับมาใส่เดิมกลับใส่เดิมกลับใส่เดิม
มันมาข้างหลังกูเนี่ย
นั่นป้อมพังอีกอะ ไข่ขี้นาเอ้ย
ก็กูเล่นไม่เป็นอย่ากู
กูหนักกว่ามึงอีก
เข้าใจกูหน่อยเถอะ เนอะเข้าใจกูหน่อยเถอะ กูเล่นไม่เป็น
เอาดิเอาดิไม่แตกเอาดิเอาดิเสิร์ฟเลย
Destroyed a Legion tower.
<laughs>
กูได้ไป11แล้ว เพื่อไม่กูแค่วิเดียวเองไอ้บ้าเอ้ย
กูได้เวลแบด
ไอ้ห่าเอ้ย โอ้ ออกของตั้งเยอะตีแม่งไม่เห็นแรง
มึงอะ
เออ
เดี๋ยว ไปใส่ไหนนะ
ไอ้เชี่ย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 
<laughs>
ตามกูมาดิตามกูทันดิตามกูทันดิสัส มามามา มาตีกูได้ตีไป มา ตายตายตาย ไอ้
เฮ้ยเต้อย่าหนีสิเต้สู้สิเต้
มึงมาเจอกูเดี๋ยว
อันติแม่งเปิดยากชิบหาย
เดี๋ยว
ตายปะวะ
สะใจวะ สะใจวะ
เตอร์โอ้โหป้อมเราแตกอีกแล้ว
โดนดันป้อมแตกแน่โดนดันป้อมแตกแน่
นี่มาแวะยังมันยังแวะมาเยอะเยอะ
ไม่ได้เว้ย เอาเวล12มาให้กู ป้อมกลางจะพังแล้วอ่ะ ต้องการเวล11เนี่ย โอ้เพิ่มให้กูเก็ตนิดเดียว มานี่ เอาเวล12มาให้กู ไอ้ยาบาโดนค่ะ
ฆ่าเหี้ยเลย กูฆ่ากับป้อมเนี่ย ตายอยู่คนเดียว
อ่ะ
ไอ้เหี้ยมันจะมาป้อมกลางเราแล้วเฮ้ย เติมอยู่ปลายจมูกเราเนี่ย
มึงอยู่ปลายจมูกมึง
เออเนี่ยอยู่กูลองแคะขี้มูกอยู่นะ แม่งเอาออกยาก มึงอยู่ไหนนะ
อยู่ สายกลางครับผม ผมชอบเดินทางสายกลาง
ไปบุกป้อมกลางมันก่อนให้ได้
กำลังเข้าเนี่ยมันมาดักกูแล้วมันดักกูแล้วดักข้างหลังกูแล้ว ดักข้างหลังกูแล้วดักข้างหลังกูแล้ว ดักข้างหลังกูแล้วกูจะตายแล้วตายด้วยนี่แล้วไปไหนนะ
กูหรือใคร
<laughs> กูทิ้งของไว้เอาอ่ะ อาจจะเอาเฮีย
เตอ
ฮะ
มันอยู่สายกลางมึงอยู่ไหนนะ
มันอยู่สายกลางกูยังไม่เกิด
กูรู้นิสัยมันเดี๋ยวแม่งก็มาหาสายกู ชอบทำลายคนอ่อนแอเหี้ยเนี่ย
ก็แม่งคุยอย่างนี้มันก็ได้ยินหมดดิ
กูรู้ กูถึงไม่พูดว่าสายไหนอะ ไอ้เตอมันมาข้างกลาง
กูเพิ่งเกิด
สายกลางอะสายกลางมันมาแล้วเว้ย ขับ15ก็15ดีว่ากูยอมอะ อันตีใส่แม่งเอ้ย
มาแล้วพระเอก
เหี้ยไม่ทัน
พระเอกย่ำมาตอนสุดท้าย
กูตาย
พระเอกจะมาตอนสุดท้ายเงี้ยหนีดิ
ขับดิ
พระเอกจะมาตอนสุดท้าย
ขับดิเฮ้ย
พระเอกจะมาตอนสุดท้ายไอ้
คุยไอ้เหี้ยป้อมจะแตกมึงเฝ้าสายกลางเนี่ยเฮ้ยไม่ต้อง
แผลธนูสองตัวเจริญ ตายตาย
ขนาดกูใช้อันตินะมันพายากชิบหาย
กูไปค่ายตัวใหญ่ๆจะได้อะไรวะ เพิ่มเวลขึ้นง่ายเลย14เลย มัน16แล้ว
นายส้นเท้าแกดิ
โอ้ลูกน้องกูมาแล้ว
เฮ้ยเตอใส่ริมใส่ริมใส่ริม ใส่มือใส่มือใส่มือ
เลี้ยวไม่ทัน
ใส่มือ ขับกูแล้วเนี่ย ปีด่ากูแล้ว
กูบุกสายกลางอย่างเดียวกูไม่สนสายอื่นแล้วตอนเนี้ย
เตอมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนอยู่ป้อมเราเลยมันอยู่ใกล้เข้าป้อมเราแล้วป้อมเราแตกแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มันเอาตัวสายกลางเลย
อะไร
เอาตัวสายกลาง ตีกูอย่างเดียวเลยโอ้โห
มึงเข้าไปให้ได้ลึกที่สุดอะ เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวพระเอกแพ้เอง ป้อมแตกอีกแล้ว
จะแตกแล้ว เนี่ยพออ้าวกูตายเลย เนี่ยอันกลางจะพังแล้ว
เอาตีเอาเตีย เฮ้ยเยี่ยผิด ตายเลย
เล่นสายกลางเดียวเลย
คุยเลยมันจะมาถึงป้อมกลางมึงแล้วเนี่ย โหเติมจะเข้าง่ายๆไหมเนี่ย
โอ้ถ้ามียื้อ
One of your structures is under
เอาตรงไหมมันเข้าป้อมมึงแล้ว มาช่วยข้าหน่อยดิ
ยังไม่เกินเลย
อันติมันแม่งโคตรกว้างอะ
เอออันตีกูทำไม่ยอะไรไม่รู้
มาก่อนเถอะมึงนะ
ของออกแน่
เฮ้ยมันจะตายแล้วเต้มันจะตายแล้วครับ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 
ดูดิกูเกิดยังไง มาเอา6 5
เฮียอยู่ไหนวะ
ดูจีดูจี เออมาได้แล้ว
The Legion has destroyed a Hellborn
เชีย
บอมแตกอีกอะ มันไปไหนเหรอวะไอ้เหี้ย
สามด้านเลย มึงกับกูไปด้วยกันเนี่ย
สายนี้แหละ
กูสายกลางจะฟังไอ้เฝ้า สายกลางนี่มาเชื่อกู
ไป
อ๋อมึงเล่นตรงนี้นี่เอง
ไอ้เต้เต้เต้
เอาไว้
เหี้ยตาย
เอาดิเอาดิเอาดิใครจะตายเอาดิเอาดิ
ไอ้เตอร์มาขับมึงอะ
เออดิ
โดนตุยตูดแน่โดนตุยตูดแน่
เออดิตายแล้ว
ผมยังเวล 19เลย
Genocide.
เฮ้ยเตอร์มันพังไอ้นั่นน่ะ
One of your structures is under attack.
บอกให้ไปสายกลางอย่าไปสายอื่น
โอ้ยพี่นิดไอ้เหี้ย
ไปซื้อดีไหมเนี่ย
คุยอย่าเพิ่งเสือมานี่ก่อน
ยังไม่ได้เกิดเลย
คนที่สร้างคนเราจะตายแล้วเราจะพังอะ
เอาปังเนี่ย
ไปไม่ได้ คุณคนไม่ยอมคน
เนี่ยกูจะตายแล้วเนี่ย เอาจริงตอนนี้ใครตาย
สวัสดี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  โอ้โหขนาดแม่งจะตายแล้วกูยังแพ้
กระดูกเวอร์มันเยอะ
มึงก็ไปฆ่ามันสักทีดิ
เพิ่งเกิดนี่นู่น
ป้อมขวาน
อย่าไปไหนแล้ว
มึงขับไปทันนะไอ้สัตว์
มันหนีไปไหนไม่รู้
กูโกรธตายเลย
ตามมันอยู่ตามอยู่ตาม ฉันเป็นเดินเจือมันเจอ
นั่นแหละ
มานี่มานี่มานี่
กัดมัน
โอ้โหพวกคนมันเยอะกว่าวะ
ตายซะที
กูฆ่ามันได้
โล่งใจ น่าเน็ต
โอ้โหจะ ขับอะไรกูนักหนาวะ
เท่าไหร่วะ มะเขืออะไรไม่รู้ซื้อแม่งให้หมด เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้
ควยหมา ยังไงก็แพ้มาดูแล้ว
อืม มันเล่นไม่เก่งอะ
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้กูกดอะไรอะ
ทำไม
เฮ้ยกูเริ่มสนุกกับป้อมเราแล้ว
ทำอะไร
ไปมึงไปสู้เลยมาทำไม กูจะรอใช้นี่
ดูเรียกกูเหอะ
แน่ใจมาสิไอ้ฟิต
A Hellborn barracks
เฮ้ยไอ้ฟิตมาเติมอะไรวะ
ไอ้เบ็ดไอ้ป่า
เตอไอ้ฟิตฟังป้อมมึงจะพังแล้วเตอป้อมมึงพังแล้ว ไอ้ฟิตพัง
ไอ้ฟีด
ไอ้เหี้ยฟิต
กูไม่กลัวกูไม่กลัวมึงหรอกกูกลัวมาเยอะ
ไอ้เหี้ยขนาดลูกน้องมันยังฆ่ากูตายมึงคิดดูอะ
กูกลัวมาเยอะกูไม่กลัวมึงหรอก
กลัวมาเฟียกูไม่กลัวกลัวมาเยอะ
เออกูไม่กลัวมึงจับกูด้วย
เฮ้ยป้อมกลางแกพังเหรอ
กูไม่กลัววะตรงเนี้ยทีมกู
ดินเหี้ยจะตายอยู่แล้ว
ดินกูเนี่ยดินกูรู้ว่าไม่อยากมายุ่งดินกูเก่งเลย
เนี่ย
เนี่ย
โอ้ยสู้กับเบอร์17
เนี่ย
มึงคิดอะไร
เอาดิ เอาดิก็ใส่แหลกหมดอะ แหลกอะ ถึงกับแหลกอะโอ้จะตายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว
ป้อมกู
One of your structures is under attack.
โอ้ย มีไอ้นี่คอยป้องกัน
นี่พระเอกหมา ชี้เหี้ยอะไรเดี๋ยวต่อย
เอ้ยตังกูได้เยอะละ
เฮ้ยเหี้ยป้อมแถบนี้พัง
Hellborn Tower.
เฮ้ยมันเวลเท่าไหร่วะ20ไง
20กูเริ่มใกล้เคียงกับมัน แล้วใครแพ้
ไอ้เหี้ยกูไม่ทำเหี้ยอะไรแม่งฆ่ากูตายเลย
โอ้ย ยังไงวะ ยังไงวะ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 
กูใช้ตังค์โคตรฟุ่มเฟือยอะ ใช้ตังค์เพื่อชุบชีวิต
นี่กว่าข้ามันได้เจริญเปล่า
พูดกูจะหามึงจะหากูโม้ไอ้สัตว์กูตายเพราะลูกน้องมันเนี่ย
มึงทำอะไรเนี่ยมึงเล่นอะไรเนี่ยมึงเล่นอะไรเนี่ยมึงเล่นอะไรเนี่ย
เลิกเลือกเหลือเกี้ยปีวิเดียวไม่ยอมตายให้นะมึงเนี่ย
ใครจะยอมพวกขี้ด่าแกมึงเล่า คุยกูเวลน้อยสุดหรือเวล10อย่างเงี้ย
ไปตีไอ้ตัวอย่างเดียวว่า
ก็เออไง
มาทำอะไรเนี่ยมาทำอะไรเนี่ย
เลือด แล้วกูก็ไม่อยากสู้ด้วย กูคือผู้ชายที่ใจอ่อนโยน
มีวิธีเป้ามากู ตรงมาอย่างเดียวเลยเชื่อกู
กูไม่เห็นมึงเลย
ไอ้เชี่ยนี่อันนี้ตามกูมา ตามพระเอกมา
One of your structures is under attack.
แหลกๆเว้ยกดอ่านแล้ว
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เออหน้า
เดี๋ยวกูท่องกลอนอะไรให้ฟังไหม
เอาดิ
เดี๋ยว อยู่ไหนวะ
จุดทำไมแล้ว
ไอเตอร์นิดเคยฟังแล้ว เคยเรียนกับครูรักนิกาไหม
ไม่ จะหยุดทำไมแล้ว
รักลิกาอีหานี่ให้งานเยอะ แม่งควยเถอะสั่งมาได้อีชิบหาย สั่งมาไปมึงเดี๋ยวก็เริ่ม โถอีควายแม่มึงตายอีส้นตีนงานเยอะจังไอ้เหี้ยโดนมันตีแม่งมัวแต่ท่องก่อน ตายเลยเฮ้ย
กูไม่ได้หรอกทำอะไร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 กูไม่ได้หรอก
แต่กูเห็นมึงกำลังจะตายด้วย ไม่ใช่กำลังสิมึงตาย
Genocide. One of your structures is under attack.
ไม่ยอมชุบชีวิตหรอก
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ยอมแพ้เถอะ
อย่าพึ่งดิเฮ้ย แพ้กับไม่แพ้ก็มีค่าเท่ากันแล้วตอนนี้ คือประทังชีวิตอย่างเดียวอะตอนนี้
มันจะ22แล้ว
ดูป้อมเราดิจะแตกแล้ว
เกิดเร็วจังเลย คิดว่าไอ้ตัวนี้มันจะเก่งนะไอ้ลาวาเนี่ยไอ้แบ็กมาเนี่ย เฮียเอาของอะไรมึง ไม่ซื้อดาบแพงๆมา อย่าบอกมันไม่มีตังค์
ซื้ออะไรนะ
ดาบ
ดาบ
Kongor has been slain.
ไอ้ค้อน
เดี๋ยว
hammer
มาช่วยกูก่อนเถอะ
พลังโจมตีตั้ง24 3 2 1พระเอกต้องมาตอนจบ
เอากูตายไง
ไม่รู้
<laughs> ลืมดู
Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไอ้ฟูด จำยังยองกำก็กูยังโต
พลังโจมตี24,600ควยตังไม่มี
One of your structures is under attack.
ได้เวลายอมแพ้
อย่าเพิ่ง เฮ้ยตีจะพังอยู่แล้วปล่อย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 
ไปไปตีตีจัดสบายนะเฮีย
ไม่สู้ด้วยกูอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยกูไม่สู้ด้วยอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวกูเต้ยอย่าเพิ่งเนี่ยอ่ะ
เอ้ยแพ้แล้วเอ้
แล้วต้นไม้ก็ต้องเติบโต
ย เติบโตอันใหญ่
จนกลายเป็นโกโก้คัน
แล้วก็กลายเป็นพื้นที่อันเขียว
ต้นไม้สวยปะ นี่ต้นไม้สวยไหม
สวยส้นตีนเลยครับ
แล้วก็เริ่มงอกงาม
มึงเล่นไปนึงขอเล่นจบก่อนไปออกก่อน
สวยด้วยความเจ็บปวดของคนหล่อนะ
โอ้ต้นไม้สวยจังเลย
คือกูอยากฉายามันอะ
โอเคครับสำหรับคลิป